สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับขิงข่าทีวีไทยนะครับ วันนี้เราจะมา ทำตัว สวมท่อนะ ทำตัวสวมท่อ เอ่อ เวลาขับไปเนี่ยไอ้ตรงคอท่อตรงเนี้ย มันมีเสียงนะครับ ก็คือมันไม่แน่นนะครับ ก็ต้องเอาอะไรยัดเข้าไปนะครับ ในกรณีนี้เราก็เอา ขวดนะครับ ขวด เบียร์ขวดน้ำอัดลมอย่างเงี้ยครับ มาตัดเอาโลหะมันนะครับ วิธีการก็ พอตัดออกมาได้ชิ้นแบบนี้นะครับ ก็ เอาไปวัด กับคอท่อ นะ คอท่อของรถนะครับ แล้วก็ มันก็จะม้วนมาได้ขนาดนะครับ ประมาณนี้ สมมติคอท่อยี่สิบห้ามิลก็ม้วนประมาณนี้ ครับ แล้วก็ ยัดเข้ามาในนี้นะครับ ยัดเข้ามาในนี้ อพอยัดเสร็จปุ๊บผมก็จะทำการ เอากรรไกรตัดเนี่ยดูนิ้วปลายนิ้วโป้ผมนะครับ ตัดจากตรงนิ้วโป้เนี่ย มาถึงตรงนี้ ประมาณ ประมาณสี่เส้นห้าเส้นครับเนี่ย เห็นตัดออกมามันก็จะประมาณนี้เนี่ย เพื่อ เพื่อที่จะให้เอาตัวรัดสายยางเนี่ย ตัวละสิบแปดบาทเนี่ย นี่เอามารัดแบบนี้นะครับพอเนี่ยมันจะตัดออกมาเป็นเส้นอย่างเงี้ย มันจะยื่นออกมาอย่างนี้แล้วก็พับลงมาอย่างนี้นะครับ นี่มันก็จะได้แบบนี้ นะ เดี๋ยวลองเอาไป สวมที่ท่อกันนะครับ เอาท่อมาต่อที่คอท่อนะครับ ไอ้จุดนี้จะเป็นจุดที่ ค่อนข้างหลวมนะครับ เป็นจุดที่ค่อนข้างหลวม ตรงท่อตรงนี้จะหลวมมากนะครับ คือหลวมมันเวลา เอามือขยับเนี่ย มือจะขยับเนี่ยมันจะก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งครับอันนี้ไม่มีเสียงละ มันก็จะมีลมออกตรงนี้นะนะครับตัวยึดท่อก็ มีอยู่แค่น็อตตัวเดียวสำหรับเวฟ ร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสามนะครับ นี่ก็ นี่มีชุดยึดแค่นี้นะครับ นี่ นี่ ตัวคอท่อก็ค่อนข้างแน่นอยู่ เนี่ยตรงนี้จะมีปัญหาเวลาเดินเบานะครับ เวลารถเดินเบาจะ สั่นกิ้ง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 เลย อันนี้ก็ ลองแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับ อ่าผมเคยลองใช้เทปพันท่อนะครับแปลว่าเทปพันท่อมันจะดันออกมานะครับ อ่าลองเป็นอะไรที่เป็นของแข็งขึ้นเลยใช้เป็น กระป๋องน้ำอัดลมนะครับอันนี้เดี๋ยวจะลองสตาร์ทฟังเสียงนะครับ นะครับ เดินเบาก็จะ ยังไม่มีเสียงนะครับ อ่าเสียงท่อแน่นขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ